อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ มีกล้อง iPhone ตัวหนึ่งแล้วก็ด้ามจับธรรมดาครับ อันนี้ซื้อที่ไหนก็ได้ Lazada แล้วก็สาย ถ้าเป็น iPhone มันต้องมีตัวแปลงนะ แล้วก็สายครับ สายของนี่ ตัวไมค์ไมค์ wireless ครับ wireless เสียบเข้านี่ปุ๊บแล้วก็มีตัวสัญญาณตัวนี้ ตัวนี้ อ่า โอเค นี่ เดี๋ยวเราไปทำคลิปกันได้ละ แค่นี้ทำคลิปได้ละเปิดกล้องนะครับ อ่าเป็นโหมดวิดีโอ ไป นี่ ไป สวัสดีทุกคน เราอยู่ที่ เราอยู่ที่มอเตอร์โชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถกันนะครับ นี่มากับยุ้ยด้วยนะครับ นี่ วันนี้ไหนๆก็มาทำคลิป vlog แล้วก็เลยอ่ะถ่ายคลิปแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วกันนะครับ ดูว่ามีรถอะไรบ้าง วันนี้ตั้งใจมาดูพวกรถ อี วี ครับ อี วี ก็คือรถไฟฟ้านะ เน้นรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอนาคตมันกำลังจะมานะฮะ ตอนนี้เราเดินอยู่นะครับ ไปไปไปเราจะไปที่ MG ก่อนนะฮะ เจอแล้ว MG ครับไฟฟ้าปั๊บ นี่ครับ พระเอกของเรา แซด เอส แซด เอส อี วี อี วี คนเยอะไปไหน คนเยอะไปไหนนะครับ ดูกระจังหน้าเขาเปลี่ยนใหม่ กระจังหน้า เราก็ส่องไป คนมันเยอะครับ คนมันเยอะ คนมันเยอะจัดนะครับ นี่ ไฟฟ้าจากไฟฟ้า เขาบอกว่าจอง เอ่อ อีกสามเดือนได้อะอืมอันนี้ด้านหลัง ด้านหลัง ไฟท้าย อย่างเท่นะครับ ตัวนี้มันต่างจากตัวอื่นยังไงครับ
ตัวนี้ครับอ่าจะใช้มอเตอร์ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ
อ๋อ
อ่าวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยสาม โลครับผมวิ่งได้ไกลขึ้นจากตัวเดิมครับผม
อ๋อ ไกลขึ้น
แล้วก็ตัวดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นโฉมของ New แซด เอส ตัวใหม่
อ๋อเป็นตัวตัวเดียวกับ
ครับผม
แซด เอส แหละ
ใช่ครับแต่ว่าข้างหน้าจะเป็นหน้าปิดไปแล้วไม่มีช่องลม
อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ครับ อ่า ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control
เออ ไอ้ cruise control นี่คือยังไง
คือล็อกความ คือล็อกความเร็วแปรผันตามคันหน้าจนถึงจอดครับ
อ๋อ มันล็อกความเร็วตามตามเขา
ใช่ครับแล้วก็สามารถ keep lane ล็อกเลน อ่า ให้เตือนให้อยู่ในเลนได้ด้วย
อ๋อ
ในรุ่นท็อปนะครับ
ครับ
แล้วก็รองท็อปก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าข้อแตกต่างระหว่างรุ่นท็อปกับรองท็อปก็คือเขาจะไม่มีซันรูฟในรุ่นรองท็อป
อ๋อ อ่า อี พี มันดียังไงพี่ พี่ present หน่อย insert เลยครับ
อี พี ครับ ที่ดีแน่ ๆ คือราคาครับผม
เขาเหลือเจ็ดแสนใช่ไหม
ใช่ครับ เหลือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ครับ ลดไป สองแสนสองหมื่นหกพัน
อ๋อ
ใช่ ตัวเนี้ยคือเขาไม่ได้เน้นฟังก์ชันพิเศษ เขาเน้นราคาที่ถูก
อืม
ใช่ เพราะว่าราคาแบตเตอรี่ก็ สี่แสนแล้วครับดีไซน์เขาก็จะแบบออกแวนๆหน่อย
เออเออเออ เหลือเจ็ดแสนครับ เหลือเจ็ดแสนนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูสีนี่เลย สีน้ำเงิน สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวลองขึ้นไปดู อืม ว่ามันก็สวยกว่า สวยกว่าที่เราเห็นใน ในตามรูปตามคลิปนะ ของจริงอะ่ะ แต่นี่มันเป็นไฟแบบ ไฟ ไฟสตูอ่ะ มันไม่ใช่แบบสีธรรมชาติอ่ะ เราก็ไม่รู้อ่ะ แต่ทีเด็ดคือกระจังหน้านี่แหละ
มันกดได้เหรอ
ลองดูดิ มันไม่ใช่พลาสติกมั้ง ดูเครื่อง ดูเครื่อง ใช่ใช่อาทิเติม นี่ครับ คนเขากำลังเล่นกันอยู่ เราก็ถ่ายไกลๆแล้วกัน เน้นระยะห่าง สวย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 นะครับ ต้องถามยุ้ย เป็นไงยุ้ย
สวย สวยกว่าที่คิดไว้
ใช่ไหม
ใช่
สีมันมันดูดีกว่าที่คิดนะ ดูในรูปดูอะไรมัน
อืม แล้วก็
ธรรมดา
วันนี้คนเยอะกว่าที่คิดไว้มาก ๆ เลย
เยอะด้วยนะครับ
ก็ใครใครจะมาก็นะจ๊ะ ดูแลตัวเองดีๆนะ ดูดิ ดูคนดิ แบบเยอะมากอ่ะ
อันนี้เป็นเอ่อ เอ เอช เอ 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 ก็สวยนะ เอ เอช
เป็นอะไรนะ
เอ เอช ก็สวยนะตัวนี้
อันนี้เป็นรถน้ำมันใช่ปะ
เป็น พี เอช อี วี
คือยังไง
พี เอช อี วี มันน่าจะเป็น มันก็ชาร์จได้นะ พี เอช อี วี อ่ะ
ตรงไหนอะชาร์จตรงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามข้อมูลแล้วก่อนได้ไหมพี่ออกสื่อได้ไหม
ได้ครับ
ได้อ่ะ ออกสื่อได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดไม่ไม่ได้ jump cut เหรอครับตัดเลยเหรอ
อ๋อตัดเลยไปเลยคืออย่างนี้พี่ ผมงงว่าไอ พี เอช อันนี้อะไร พี เอชอี
พี เอช อี วี
วี กับ อี วี มันต่างกันยังไงอ่ะ
อ่า พี เอช อี วี นะครับ จะมีระบบคล้ายๆกับไฮบริดมีน้ำมันด้วย แต่
อ๋อ
พี เอช อี วี ของเราอ่ะ สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้เลย หกสิบเจ็ด กิโล
อ๋อเหรอ
โดยที่เครื่องยนต์ไม่ทำงานเลยครับ
เดี๋ยวนะคือ พี เอช อี วี ปกติก็คือมันเป็นรถที่ทั้งไฟฟ้าได้ทั้งน้ำมันได้
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่า
แต่วิ่งไฟสามารถเลือกโหมดวิ่งโหมด อี วี
อ๋อ
ได้เลยโดยที่เครื่องยนต์ไม่ทำงานเลยครับ
อ๋อ ก็คือของ MG เนี่ยเลือกได้
เลือกได้ครับ
แล้วเราคือเรามีปุ่มสวิตช์เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ เราจะมีปุ่มครับผมว่าถ้าเราอยากจะวิ่งไฟฟ้าเนี่ยเรากดปุ่มคำว่า อี วี
อ่า
อี วี ทำงาน แต่ว่าถ้าเราจะวิ่งไปแบบไฮบริดเรากดปุ่มคำว่า
อ๋อ อ่า
Auto มันก็จะสลับกันเองครับ
อ๋อ
ใช่ ในกรณีที่เราเนี่ยทำไปทำงานวันหนึ่งเนี่ยไปกลับใกล้ๆ
อ่า อ่า
เราก็ใช้โหมด อี วี ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ไปกลับมาถึงบ้านปุ๊บเราเสียบปลั๊กชาร์จ
อ๋อ ก็คือชาร์จได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
มันมันวิ่งได้กี่กี่โลยังไงอ่ะ มันประหยัดกว่ากันเยอะไหมพี่ ผมงงว่ะ
ถ้าถ้าวิ่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะวิ่งได้ หกสิบเจ็ด กิโล
หกสิบเจ็ดโลลิตร เอ้ยหกสิบต่อการชาร์จ
ไม่ใช่ครับ หกสิบเจ็ด กิโลเลย ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแต่ว่าระยะนี้ต้องดูด้วยว่ารถติดมากน้อยแค่ไหนด้วยครับใช่ว่าเราเร่งแรงขนาดไหน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เฉลี่ยก็ประมาณ ร้อยห้าสิบ ได้ประมาณห้าสิบ
อ๋อ
อาจจะได้ไม่ถึง หกสิบเจ็ด เต็ม
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ แต่ถ้าวิ่งระบบสวิปเป็นไฮบริดนะครับ
อ่า
จะอยู่ที่ หกสิบหก กิโลเมตร ต่อน้ำมัน หนึ่งจุดห้า ลิตร
หกสิบหกกิโลเมตร
ต่อน้ำมัน
ต่อ
หนึ่งจุดห้า
น้ำมัน หนึ่งจุดห้า ลิตร
ครับผม
ก็ ห้าสิบหกสิบ โลลิตรประมาณนั้น
ประมาณนั้นใช่ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่
ได้ครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ สุดยอด